สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมเอกสิทธิ์สมินทรปัญญา ขอพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปชมประเพณีเดินขึ้นดอย หรือประเพณีเตียวขึ้นดอย ไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ ถวายน้ำสงฆ์พระราชทานครับ
วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสาขบูชา เป็นวันประสูติ ประสูติวัน
ประเพณีนี้จะจัดเป็นประจำทุกปีก่อนวันวิสาขบูชาครับ สำหรับปีนี้ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีพิธีเปิดณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีนายวิเชียร พุทธิวินยู ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้นำข้าราชการ ประชาชนและพระสงฆ์ ร่วมกันเดินขึ้นดอยสุเทพครับ ประชาชนทั้งหมดที่มาร่วมงานก็จะร่วมกันเดินขึ้นดอยสุเทพระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรด้วยกัน
วิสาขบูชา เป็นวันตรัสรู้ เพ็ญวันวิสาขมา ทรงตั้งจิต
สำหรับพิธีเปิดปีนี้ เริ่มประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาครับ ขณะมีพิธีก็ได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ประชาชนชาวพุทธที่มาร่วมงานก็ไม่ย่อท้อ ต่างพากันเดินขึ้นไปบนดอยสุเทพตามแรงศรัทธาครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของประเพณีดังกล่าวก็มีดังนี้นะครับ ประเพณีการเดินขึ้นดอยสุเทพนั้น ก็เชื่อกันว่า เริ่มตั้งแต่การเกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่องค์พระบรมสารีริกธาตุวัดสวนดอก แยกออกเป็นสององค์ครับ ทำให้พระเจ้ากือนา กษัตริย์ผู้ครองราชสมัยนั้น คิดหาสถานที่ที่จะสร้างวัดขึ้น เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอีกองค์หนึ่ง จึงทรงทำการเสี่ยงทายในวันวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือนหกของปีนั้น ทรงอธิษฐานเสี่ยงช้างมงคลครับ ถ้าช้างไปหยุดณจุดใด ก็จะใช้สถานที่นั้น เป็นที่สร้างวัดเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ดวงจันทร์นำความสว่างเจิดจ้า
ช้างเสี่ยงทายเริ่มเดินออกจากวัดสวนดอกครับ บ่ายหน้าขึ้นสู่ดอยสุเทพ ไปจนถึงยอดชั้นที่หนึ่ง ชื่อดอยหมากขนุน หรือดอยช้างนูน และขึ้นต่อไปถึงยอดชั้นที่สอง ชื่อดอยสนามยอด หรือดอยสามยอดครับ
วิสาขบูชา
ระหว่างทางช้างเกิดสั่นและก็หยุดพักช่วงหนึ่ง พระเจ้ากือนาจึงโปรดให้สร้างวัดขึ้นณจุดที่ช้างพัก ปัจจุบันคือวัดผาลาดครับ เมื่อช้างหายเหนื่อยก็ลุกเดินต่อมุ่งหน้าไปจนถึงชั้นที่สาม ชื่อว่าดอยสุเทพ ซึ่งขณะนั้นมีฤาษีวาสุเทพนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำ ช้างก็ไปหยุดและตายที่นั่น พระเจ้ากือนาจึงทรงให้สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นณตรงจุดนั้น และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์ครับ และในปัจจุบันมีการปั้นรูปช้างอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วย จากจุดที่ช้างเดินจากวัดสวนดอกไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดเส้นทางที่เรียกว่าด่านช้าง ภายหลังจากที่สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้ว พระเจ้ากือนาก็ทรงใช้เส้นทางดังกล่าวนี้เดินขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ จนกลายมาเป็นประเพณีเดินขึ้นนมัสการพระธาตุดอยสุเทพสืบต่อมาครับ ด้วยเชื่อว่าจะทำบุญให้ได้กุศลแรงก็จะต้องเดินขึ้นไปทำบุญที่วัด ประเพณีเดินขึ้นนมัสการพระธาตุดอยสุเทพมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ค่ำเดือนหก เรื่อยไปจนถึงเช้าของวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เป็นประเพณีที่ชาวเชียงใหม่ ถือปฏิบัติสืบมาเป็นประจำทุกปี เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นเอกลักษณ์พิเศษของชาวล้านนาครับ
ดวงจันทร์นำความสว่างเจิดจ้าในท้องนภา องค์พระศาสดา
ต่อมาจุดเปลี่ยนแปลงของประเพณีเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อพระครูบาศรีวิชัยร่วมกับชาวล้านนาสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพนะครับ เพราะเส้นทางเดิมที่ใช้เดินนั้น มีระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ลักษณะเป็นทางเดินเท้าทั้งสูงชันและก็คับแคบ ดังนั้นเมื่อเดินทางไปก็จะต้องพักแรมอยู่นมัสการอบรมสมโภชเป็นระยะเวลาหลายวัน ถึงจะเดินทางกลับบ้าน เส้นทางที่ครูบาศรีวิชัยสร้างขึ้นนั้นได้ชื่อว่าถนนศรีวิชัยครับ ซึ่งในตอนแรกที่ทำเป็นถนนถือว่าเป็นถนนดินลูกรัง ต่อมามีการปรับปรุงเป็นถนนลาดยางในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เมื่อพระธาตุดอยสุเทพเป็นเขตอุทยานแห่งชาติ ตามเส้นทางถนนศรีวิชัยไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ พระครูบาศรีวิชัยและชาวบ้านก็ได้ร่วมกันสร้างวัดขึ้นอีกสามวัดก็คือ วัดโสดาบัน ปัจจุบันคือวัดศรีโสดา วัดสกินาคามี ปัจจุบันคือวัดผาลาดครับ และก็วัดอนาคามี โดยวัดอนาคามีนั้นได้กลายเป็นวัดร้างในปัจจุบัน พระครูบาศรีวิชัยได้เปรียบการเดินทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพไว้ว่า เป็นเสมือนการเดินทางไปสู่การตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้า โดยเปรียบเทียบวัดพระธาตุดอยสุเทพคือวัดอรหันต์ ลักษณะการเดินทางจะเดินด้วยเท้า ถือประทีปธูปเทียนเป็นริ้วขบวน ประกอบด้วย พระสงฆ์เดินนำหน้าสวดมนต์และประชาชนเดินตามหลัง โดยเริ่มขบวนณวัดศรีโสดาและนมัสการวัดสกินาคามีครับ ต่อเนื่องไปยังวัดอนาคามี และเดินทางขึ้นไปนมัสการวัดพระธาตุดอยสุเทพ หลังจากนั้นก็บำเพ็ญศีลวิปัสสนาทำบุญตักบาตรในเช้าวันรุ่งขึ้น แล้วจึงเดินทางกลับ จึงถือได้ว่าอานิสงส์แรงหรือได้ทำบุญมาก
วิสาขบูชา เป็นวันปรินิพพาน ดวงจันทร์นำความสว่างเจิดจ้าในท้องนภา องค์พระศาสดา ส่องธรรมสว่างกลางใจ ก่อนจะปรินิพพานท่านทรงประทานปัจฉิมโอวาท
สังขารของเราไม่เที่ยง เสื่อมสิ้นเป็นธรรมดา พวกเธออย่าได้ประมาท รีบหาที่พึ่งแก่ตน
ประเพณีการเดินขึ้นดอยในยุคหลังครูบาศรีวิชัยนั้น นำสร้างถนนขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ นอกจากจะเป็นการเดินขึ้นไปปฏิบัติธรรมสักการะองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพแล้ว ยังเป็นการรำลึกถึงพระคุณแห่งครูบาศรีวิชัย ที่ได้เป็นผู้นำในการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพนี้อีกด้วย คงจะได้ทราบความเป็นมากันแล้วนะครับว่ากิจกรรมในครั้งนี้ เห็นถึงการร่วมแรงร่วมใจ โดยแต่ละจุดข้างทางนั้นก็จะมีผู้ศรัทธาละครับนำอาหารและเครื่องดื่มมาให้ประชาชนเดินขึ้นดอยได้รับประทานกันฟรีตลอดทางครับ นับว่าเป็นภาพที่ดีในสังคมไทยในยุคปัจจุบัน ที่ยังมีการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันอยู่ สำหรับวันนี้ผมเอกสิทธิ์สมินทรปัญญา ศูนย์วิทยุอสมทภาคเหนือตอนบน ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ